สวัสดีครับ มาอัปเดตโครงสร้างราคาทองคำนะครับ วันนี้วันเสาร์ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ วันนี้ตลาดปิดนะครับ ก็มาวิเคราะห์สัปดาห์หน้ากันต่อ ก็ถึงสัปดาห์ที่สำคัญแล้วนะครับ ยังมีเวลาอีกตั้ง สี่ วันเต็มนะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสวันศุกร์ไม่นับนะครับ วันตัดสินของเราก็คือข่าว Nonfarm ตอนนี้ก็คิดว่าคลื่นห้าได้เวลาอันสมควรแล้วอย่างที่ ได้มองไปว่า คลิปก่อนนะครับว่าน่าจะจบแล้วแหละนะครับ มีโอกาสสูงอ่ะคือ เป้ามันได้แล้วนะครับ ไปต่อเนี่ยโอ้ยากยากถ้าไปต่อถ้าไปต่อได้ไปต่อยาวจริงยาวแบบยาวมาก แต่ว่าตอนตอนนี้มีโอกาสที่จะลงมากกว่าโมเมนตัมขาลงคือมาได้ได้ดีกว่ามากนะครับ ก็ ไปดูกันนิดนึงนะ ตอนนี้คือ pivot point อะเราย้ายขึ้นมาด้านบนแน่นอนตามโครงสร้างที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ สองศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ pivot point ของเรา ถ้าเกิดว่า มันมีโอกาสนะฮะที่จะขึ้นมาณตอนนี้จุดที่ควรจะ sell นะครับ หลายคนอาจจะมองว่าคือถ้า management ได้ดี sell ตรงนี้ก็ได้ แต่ถามว่าสวยไหมยังไม่สวย มีโอกาสลงไปเลยได้เบอร์ที่หนึ่ง แต่ให้เปอร์เซ็นต์ไว้น้อยหน่อย ถ้าสวยควรจะขึ้นมารอรับแถวนี้นะครับ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า โซนนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเข้า sell ที่ที่ดีนะครับ แล้วก็ยังพอมีเวลาที่จะขึ้นได้ ถามว่าที่สวยจุดนู่นเลย มีโอกาสจะ สี่สิบ ทะลุ สี่สิบ ทิ้งไส้แล้วร่วงไป หกสิบ แล้วร่วงได้ไม่ได้ โอกาสก็พอๆกับชุดนี้เลยนะ มีโอกาสที่จะขึ้นมาหลอกอะครับ ขึ้นมาหลอกเก็บ แล้วก็ค่อยทิ้งดิ่งในวันศุกร์ก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะ ยังมองไว้ทั้ง สาม จุดนะครับ อยากจะ sell แถวนี้ได้ไม่ได้ แต่ไม่คุ้มเท่าไหร่ โซนนี้ถือว่าดีกลางๆ รับได้ทั่วไปก็นิยมกัน แต่ถ้าแบบ คือ Smart Money Management อะคือคุณต้องมารอโซนประมาณนี้ก้อนนี้ครับ โซน สี่สิบ กว่า ขึ้นถึง ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยครับ ยังขึ้นมารับได้ครับผม เผลอๆลากยาวขอบแตะนี่ก็ เจ็ดสิบ แปดสิบ ได้เหมือนกัน มีโอกาสขึ้นมาชั่วคราวและทิ้งลงไปก็ได้ เพราะมันโมเมนตัมขาลงเนี่ยถือว่า ทำได้ดี ดูมีน้ำหนักและความคุ้มค่าที่สูงกว่าขาขึ้นมากนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ การขึ้นมาของครั้งนี้ครับโมเมนตัมก็หดหายไปแล้วตัวเป้าเวฟห้าที่ได้มองไว้มันก็ ณ ที่ หกสิบเอ็ดจุด แปด พอดีเลยนะครับ โซน หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก ของขาขึ้นนะ ถ้าให้วัดให้ดูก็จะ เป็นชุดนี้ นะครับ อันนี้เคยวัดไปแล้วนะคลิปเก่าๆก็วัดไว้อาจจะลากไม่ได้เป๊ะมากนะครับคร่าวๆกะกันก็ประมาณนี้เนาะ เออครับ ถ้าไปฐานสี่ จะประมาณนี้เลยเนี่ยครับ ถ้าดูตรงนี้นะ หกสิบจุดแปด ตรงนี้เลยอ่ะ จุดแปดจุดหก ไม่ถึงนะครับ โซนนี้อ่า มาเขี่ยแล้วก็ทิ้งลงมาพักตัวนะครับ ที่ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ โซนเนี้ย อืม ครับ ก็เป็นเป้าของ เวฟ ห้า ที่สมบูรณ์ได้ มีโอกาสจะทิ้งลงมา แล้วก็ถ้าทิ้งลงมาก็ลึก ลึกพอสมควรเลยนะครับ น่าเก็บขาลงมากกว่า ถ้ามีทองแท่งนะครับ คนที่เล่นทางเดียว ถ้าอยากจะถือยาวก็ถือไป แต่ถ้าเก็งกำไรผมมองว่าโซนเนี้ยน่าออกแล้วนะครับ สมมติว่าถ้าเล่นเป็นทองแท่งเล่นขาเดียว น่าออกแล้วก็ลงเดี๋ยวรอไปเก็บข้างล่างใหม่ แต่ถ้าเล่นแบบพวกสัญญาซื้อขาย ซี เอฟ ดี ต่างๆเนี่ย เราก็เตรียม short กันแล้ว เตรียม sell กันแล้วนะครับ แต่ยังมีโอกาสยังมีเวลา คืออยากให้ใจเย็นๆนะ ไม่จำเป็นต้องรีบ short นะครับ เบาๆไว้ได้ มีโอกาสจะขึ้นมาโซนกลาง ขึ้นมาบนหัว top ตรงนี้ได้เหมือนกัน แต่ต่อให้ราคาปิดเนี่ย สองพันสี่สิบ อ่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องขึ้นนะครับ แต่ถ้าขึ้นอ่ะ จะต้องรอดูสัญญาณชัดเจนกว่านั้น เบรกขึ้นลงมา retest และไม่ผ่าน แล้วตั้งขึ้นต่อได้ อันนี้ค่อยว่ากัน แต่บอกว่าเปอร์เซ็นต์น้อย ส่วนตัวถามว่า bias ก็ bias ขาลงแน่นอนนะครับ ทิศทางก็ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากกว่าความคุ้มค่าสูงกว่าขาขึ้นนะครับ ณ วันนี้ก็ยังคงไม่มีอะไรอัปเดตไปมากกว่านี้ แล้วก็คงต้องรอจบสัปดาห์หน้าเลย แต่ที่แน่ๆก็จะเริ่มเก็บเริ่มเก็บ sell แล้วขาลงยังไงก็คุ้มค่าแล้วก็ น่าสนใจกว่าขาขึ้นมากนะสำหรับทองคำ เราไปดูทาง Dollar Index กันบ้างนะครับ เพราะว่าน้ำทองอ่ะก็จะบอกว่า Fundamental พื้นฐานใครๆก็ต้องการ ใครๆก็ ชอบระยะยาวขึ้นอย่างเดียวราคาไปเรื่อยๆ มันก็ไม่เถียงก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้น แต่ทองคำอ่ะราคาเทียบกับดอลลาร์นะ เทียบกับ Dollar Index ครับ ดอลลาร์ไม่น่าสนใจเหรอ ราคาลงมามากขนาดนี้เกิดเป็นตัว Double Bottom ที่น่าสนใจ โมเมนตัมก็หดหายไปมากของการลงชุดนี้ครับ ขึ้นและลงชุดนี้ไม่ผ่านทิ้งตัวเตรียมตั้งตัวขึ้นแล้วอะถ้าดอลลาร์ดีดขึ้นน่ะ upside ยังเยอะกว่ามากทองคำก็ต้องลงเพราะมันเทียบกัน แต่แม้จะมีปัจจัยความต้องการในการซื้อเมื่อราคาลงมาบ้าง ก็เหมือนจะเป็นเด้ง สวนได้บ้าง แต่ก็ต้องเป็นเด้ง sell เพราะว่ายังไงเทียบน้ำหนักแล้วดอลลาร์ถือว่าเป็นปัจจัยหลักนะครับ แต่ที่แน่ๆมันก็ไม่ได้วิ่งตามดอลลาร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าทองคำเนี่ยก็มี fundamental ส่วนตัว ความให้ความสนใจของประเทศต่างๆ ที่ต้องซื้อไว้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเป็นเงินทองคลังสำรองเป็นอะไรก็ตามเป็นเป็น go back gold standard ไว้อย่างเงี้ยครับ อืมมันก็ต้องมีความต้องการอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าทิศทิศทางเนาะตลาดตรงนี้เราเทียบกับดอลลาร์ยังไงดอลลาร์แน่นอนว่ามีอิทธิพลนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูมองว่าดอลลาร์ถ้าแบบ คนที่ถือดอลลาร์คนที่สนใจดอลลาร์ก็จะไม่ขายทองมาซื้อดอลลาร์เหรอเพราะว่าดอลลาร์น่าสนใจมากตอนนี้ครับอืมถ้าคนมีทองถ้าเทียบสัญญานะเราก็ sell ทองแล้วทำสัญญามาแล้วมาซื้อดอลลาร์เก็บดอลลาร์ลงไปข้างล่าง ทองลงไปข้างล่างก็ ไปขายนะครับอืมแล้วก็ซื้อทองกลับมาในราคาที่ถูกนะเพราะคนเล่นแบบเก็งกำไรก็เล่นกันแบบนั้นถ้าคนถือยาวก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับคร่าวๆคงประมาณนี้แหละมุมมองนะครับ ทิศทางทองคำเป็น เชิงลบนะเป็น negative แน่ๆนะฮะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะแต่ยังไงก็ถ้าเราแบบเลือกทิศทางที่คุ้มค่าครับ ขาลงยังไงก็มองน้ำหนักมากกว่ามากนะครับเป้าก็คิดว่าได้ตาม target นะ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วไม่ไปต่อแหละถ้าไปต่อมันต้องยาวมากๆเลยอ่ะเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็ไม่มีทางพักหนึ่งขึ้นนู่นนู่นนู่นเลยอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ยังไม่ไม่น่าจะใช่เวลานะตอนนี้อนาคตเป็นไปได้แต่คงต้องลงไปสะสมพลังมาใหม่นะครับถ้าดูจากเทคนิคตรงนี้นะจาก fundamental เนี่ยไม่พูดถึงนะเราพูดตามกราฟกราฟว่าไงก็ว่างั้นนะครับ